你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นม สอง ทุกๆคนนะคะ คาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราชื่อขอชี้แจงการบ้านก่อนนะคะ โดยวันนี้เนี่ย เราชื่อจะมีลิงก์ให้นักเรียนดูด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เข้าไปชมนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกประโยคภาษาจีนนะคะ คนละสามประโยคที่สนใจนะคะ พร้อมแปลความหมายเขียนลงในสมุดคัดจีนนะคะ เป็นประโยคง่ายๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาทบทวนกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ และที่สำคัญฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ยเรามาเจอกันนะคะ จะทดสอบหรืออะไรยังไงก็ค่อยว่ากันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ คาบภาษาจีนวันนี้ เราชื่อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ你们再见บ๊ายบาย。